เกมภาษีทรัมป์เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ และไทยก็โดนภาษีไป 37% ครับ สูงกว่าที่ทุกคนคาดการเอาไว้เลย และการขึ้นภาษีเนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในชนิดที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าด้วยนะครับ เพราะว่าทางการสหรัฐระบุเลยว่าจะขึ้นภาษี 10% ซึ่งเป็นอัตราครอบคลุมทั่วโลกในวันที่ 5 เมษายนนี้ และส่วนขยายที่เป็นภาษีตอบโต้เนี่ยจะขึ้นในวันที่ 9 เมษายนก็คือวันพุธหน้า นี่คือเวลาท้าทายที่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทางการสหรัฐเนี่ยเปิดช่องช่วงเวลานี้ให้ประเทศต่างๆเข้าไปเจรจาหรือไม่ และคำถามก็คือประเทศไทยที่ตกเป็นเป้า 37% หนักขนาดนี้เนี่ยจะโดนอะไรตามมาบ้าง แล้วเราพร้อมเรื่องนี้หรือยัง วันนี้ผมจอมพล ดาวสุโขและ headline ขีดเส้นใต้ประเด็นใหญ่โดยสำนักข่าว Today จะสรุปสิ่งที่มีการคาดการณ์เอาไว้แล้วจากเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังกันครับ ปูพื้นกันก่อนนะครับ เรื่องนี้เริ่มต้นจากการที่นายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐประกาศมาตรการภาษีใหม่ในวันที่ 2 เมษายนตามเวลาของอเมริกาครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาระบุว่าจะเป็นวันปลดแอกอเมริกา โดยผู้นำสหรัฐย้ำว่านี่จะเป็นการพลิกโฉมประเทศเพื่อให้สหรัฐกลายเป็นขุมกำลังด้านอุตสาหกรรมนะครับ ประธานาธิบดีทรัมป์โชว์เรทภาษีนี้ แล้วก็ระบุเลยนะครับว่ามาตรการภาษีรอบนี้ เบื้องต้นจะมีอัตราภาษี 10% เป็นพื้นฐานครับบังคับใช้กับสินค้านำเข้าไปยังสหรัฐ และจะปรับอัตราภาษีเพิ่มสูงขึ้น ขึ้นอยู่กับอัตราภาษีที่ประเทศนั้นๆเก็บกับอเมริกาครับ ผู้นำสหรัฐระบุว่านี่เป็นมาตรการที่เข้าใจง่ายมากๆเลยนะ แล้วก็ไม่มีอะไรเข้าใจง่ายไปกว่านี้อีกแล้ว คือการต่างตอบแทนครับ หมายถึงว่าประเทศอื่นทำกับอเมริกาเท่าไหร่ เราก็จะหั่นครึ่งจากที่เขาเก็บแล้วทำกลับไปเหมือนกัน ในตารางของทำเนียบขาวรายชื่อประเทศที่ถูกสหรัฐขึ้นภาษี ปรากฏว่าประเทศไทยจะถูกเก็บภาษีต่างตอบแทนที่ว่านี้ 36% ตามที่เห็นที่หน้าจอนะครับ เนื่องจากสหรัฐมองว่าอัตราภาษีที่ไทยเก็บกับสหรัฐคำนวณจากการบิดเบือนอัตราแลกเปลี่ยน คำนวณกับกำแพงการค้าที่ไม่ใช่ภาษีเนี่ยนะครับ สูงถึง 72% ก็เลยเก็บแบบหั่นครึ่งอยู่ที่ 36% แต่ตรงนี้ต้องโน้ตไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่ามีตัวเลขล่าสุดออกมา เพราะปรากฏว่าเราไปเช็คอีกที เป็นการเช็ครายละเอียดเอกสารที่เผยแพร่โดยทำเนียบขาวที่ไม่ใช่บอร์ดที่ประธานาธิบดีทรัมป์ใช้ในการประกอบการแถลงข่าวเมื่อสักครู่ครับ ปรากฏว่าเอกสารอย่างเป็นทางการที่เผยแพร่โดยเว็บไซต์ทำเนียบขาว ระบุให้อัตราภาษีที่สหรัฐจะบังคับใช้กับไทย อยู่ที่ 37% ไม่ใช่ 36% นะครับ โดยการปรับเปลี่ยนตัวเลขล่าสุดเป็นเอกสารภาคผนวก 1 ที่เผยแพร่ในเว็บไซต์ทำเนียบขาวครับ ซึ่งสำนักข่าวบลูมเบิร์กตรวจสอบพบว่ามีการปรับเปลี่ยนตัวเลขอัตราภาษีในอย่างน้อย 14 เขตเศรษฐกิจคือไม่ใช่แค่ไทยนะครับแล้วส่วนใหญ่ที่มีการปรับเนี่ยตัวเลขดูจะเพิ่มขึ้นด้วยอย่างไทยเนี่ยก็เพิ่มขึ้น 1% จากบอร์ดที่ประธานาธิบดีทรัมป์เอามาโชว์ ยกตัวอย่างครับที่บอกว่าเพิ่มขึ้นเนี่ยก็มีที่อินเดียนะครับที่ประกาศเดิมเนี่ยรัฐบาลทรัมป์จะขึ้นภาษีอินเดีย 26% แต่ว่าล่าสุดเอกสารฉบับนี้บอกว่าจะขึ้นภาษีอินเดีย 27% หรือว่าเกาหลีใต้ครับที่ประกาศเดิมสหรัฐบอกว่าจะขึ้นภาษี 25% แต่ล่าสุด เอกสารนี้บอกว่าจะขึ้นภาษีเกาหลีใต้อยู่ที่ 26% ถามว่าตัวเลขนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ที่บอกว่าจะขึ้นภาษีไทย 37% มากหรือน้อยแค่ไหนผมว่าเอาไปเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านอาเซียนของเรากันแล้วกันนะครับถ้าเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านอาเซียนของเราประเทศไทยอยู่ในอันดับที่5ครับถ้าดูตามชาร์ตนี้จะเห็นได้เลยนะครับว่าประเทศที่โดนภาษีตอบโต้มากที่สุดคือกัมพูชา 49% ลาว 48% เวียดนาม 46% พม่าหรือเมียนมา 45% รอบ้านเราเลยนะครับตามมาด้วยไทยครับ 37% ต่อมาก็คืออินโดนีเซีย 32% มาเลเซีย 24% เท่ากับบรูไนที่อยู่ที่ 24% ฟิลิปปินส์ 18% และสิงคโปร์ 10% ครับ เมื่อเช้าที่ผ่านมานางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีออกแถลงการนายกรัฐมนตรีเนื้อหาบางส่วนระบุนะครับว่ารัฐบาลไทยตระหนักและเข้าใจถึงความจำเป็นของสหรัฐที่จะต้องปรับสมดุลทางการค้ากับประเทศคู่ค้าจำนวนมากผ่านนโยบายอัตราภาษีต่างตอบแทนของสหรัฐ นายกรัฐมนตรีระบุครับว่าการประกาศปรับขึ้นภาษีนำเข้าของรัฐบาลสหรัฐ ย่อมส่งผลกระทบต่อประเทศคู่ค้าทุกรายอย่างหลีกเลี่ยงได้ยากโดยเฉพาะต่อกำลังซื้อของผู้บริโภคสหรัฐที่อาจจะไม่สามารถรับกับราคาสินค้าที่ปรับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและในระดับสูงได้ดังนั้นในระยะยาวผู้ประกอบการส่งออกไทยควรมองหาตลาดใหม่ที่มีศักยภาพเพื่อลดความเสี่ยงจากการที่พึ่งพาตลาดเดียว ซึ่งรัฐบาลไทยเนี่ยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้และได้วางมาตรการรองรับในการเยียวยาและบรรเทาผลกระทบที่อาจมีต่อผู้ประกอบการส่งออกของไทยที่มีตลาดสหรัฐเป็นตลาดหลักแล้ว แถลงการระบุเลยนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยขอเรียนเลยว่าไทยได้ส่งสัญญาณความพร้อมที่จะหารือกับรัฐบาลสหรัฐในโอกาสแรกเพื่อปรับดุลการค้าให้เกิดความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายโดยส่งผลกระทบต่อภาคส่วนที่เกี่ยวข้องให้น้อยที่สุดมีการจัดเตรียมสิ่งที่เรียกว่าเป็นข้อเสนอเพื่อปรับดุลการค้ากับสหรัฐ ที่มีสาระสำคัญเพียงพอให้สหรัฐมีแรงจูงใจที่จะเข้าสู่กระบวนการเจรจากับไทยด้วยนะครับโดยกระบวนการเหล่านี้สาระเหล่านี้ก็จะเป็นแรงจูงใจในระดับที่เหมาะสมและส่งผลกระทบต่อเกษตรกรผู้บริโภคและผู้ประกอบการในภาคส่วนที่เกี่ยวข้องน้อยที่สุด ในขณะเดียวกันไทยยังอาจใช้โอกาสนี้ปรับโครงสร้างการผลิตลดต้นทุนและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในระยะยาวให้กับบางอุตสาหกรรมได้ด้วยแถลงการของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรทิ้งท้ายครับบอกว่าสุดท้ายนี้รัฐบาลไทยหวังเป็นอย่างยิ่ง ว่ารัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีทรัมป์จะมองถึงเป้าหมายเป็นเป้าหมายของการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจร่วมกันในระยะยาวครับ แถลงการบอกว่าประเทศไทยยังคงยืนยันเจตนารมณ์ในการเป็นพันธมิตรและมุ่งมั่นผลักดันความร่วมมือในการเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจเพื่อร่วมการสร้างและพัฒนาภาคการเกษตรและอุตสาหกรรมเทคโนโลยีแห่งอนาคตเพื่อตลาดโลก ให้เติบโตอย่างมั่นคงเพื่อท้ายที่สุดจะช่วยการลดผลกระทบที่จะเกิดกับภาคธุรกิจและภาคการเกษตรของทั้งสองประเทศผ่านการหารืออย่างสร้างสรรค์โดยเร็ว นี่เป็นท่าทีของไทยนะครับฟังแล้วเนี่ยหลายคนบอกว่าโอ้โหมันก็ไม่ได้มีท่าทีตอบโต้อะไรดุเดือด เมื่อเทียบกับชาติอื่นๆเพราะว่าหลายชาติเนี่ยมีท่าทีตอบโต้รัฐบาลสหรัฐรัฐบาลของประธานาธิบดีทรัมป์อย่างดุเดือดผมยกเอาแค่ชาติในเอเชียด้วยกันเองก็แล้วกันนะครับอย่างจีนเนี่ยที่ดูเหมือนจะเป็นคนละฝั่งของอเมริกามาโดยตลอดเนี่ยในตอนนี้สหรัฐเรียกเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากจีน 54% นะครับคือ 34% จากรอบล่าสุดและ 20% จากรอบก่อนหน้าโฆษกกระทรวงพาณิชย์ของจีนกล่าวว่าจีนคัดค้านภาษีศุลกากรตอบโต้ของสหรัฐอย่างหนักแน่นและจะใช้มาตรการตอบโต้อย่างเด็ดขาดเพื่อปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ของประเทศครับ โฆษกกระทรวงพาณิชย์ของจีนระบุนะครับว่าประวัติศาสตร์สะท้อนให้เห็นว่าการปรับขึ้นภาษีนั้นไม่อาจช่วยแก้ปัญหาของสหรัฐทั้งยังเป็นอันตรายต่อผลประโยชน์ของสหรัฐและเป็นอันตรายต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของโลกรวมถึงเสถียรภาพห่วงโซ่อุตสาหกรรมและอุปทานพร้อมสำทับเลยนะครับว่าไม่มีผู้ใดจะชนะในสงครามการค้าและนโยบายกีดกันทางการค้าไม่ได้นำไปสู่ความสำเร็จจีนเนี่ยยังทิ้งท้ายด้วยการเรียกร้องให้สหรัฐยกเลิกมาตรการภาษีฝ่ายเดียวทันทีและแก้ไขความขัดแย้งกับหุ้นส่วนการค้าอย่างเหมาะสมผ่านการเจรจาที่เท่าเทียมนะครับนี่คือท่าทีของจีนไปดูท่าทีของญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นมีท่าทีจากโยชิมาสะฮายาชินะครับเป็นหัวหน้าเลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นแสดงความกังวลเกี่ยวกับกรณีสหรัฐตัดสินใจจะจัดเก็บภาษีศุลกากรตอบโต้พร้อมตั้งคำถามถึงความสอดคล้องของมาตรการที่ว่านี้กับกฎเกณฑ์ขององค์การการค้าโลกหรือว่า WTO รวมถึงข้อตกลงการค้าทวิภาคีด้วยนะครับโดยหัวหน้าเลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นกระตุ้นเตือนสหรัฐให้ยกเลิกแผนการจัดเก็บภาษีศุลกากรตอบโต้ 24% กับสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นครับเนื่องจากแผนการจัดเก็บภาษีของฝ่ายสหรัฐครั้งนี้ทางญี่ปุ่นมองว่าจะส่งผลกระทบเชิงลบมหาศาลต่อเศรษฐกิจโลกและระบบการค้าแบบพหุภาคี นี่ญี่ปุ่นนะครับทีนี้ไปดูเกาหลีใต้ครับมีท่าทีจากฮันด็อกซูนายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้ซึ่งดำรงตำแหน่งรักษาการประธานาธิบดีสั่งการให้รัฐมนตรีด้านอุตสาหกรรมวิเคราะห์รายละเอียดและผลกระทบของมาตรการภาษีของสหรัฐอย่างใกล้ชิดและเดินหน้าเจรจากับรัฐบาลสหรัฐเพื่อบรรเทาความเสียหายที่จะเกิดขึ้นพร้อมสั่งให้มีการจัดเตรียมมาตรการสนับสนุนเร่งด่วนสำหรับภาคอุตสาหกรรมและบริษัทที่ได้รับผลกระทบจากภาษีที่ว่านี้โดยเน้นไปที่ภาคยานยนต์ครับ คำถามที่ตามมาก็คือตัวเลขภาษีที่ประธานาธิบดีทรัมป์กำหนดขึ้นมา ตัวเลขนี้มาจากไหน แล้วใช้สูตรอะไรในการคิดนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมีสูตรที่มีการเผยแพร่โดยสำนักข่าว New York Times อยู่เหมือนกันนะครับ ว่าเป็นสูตรที่รัฐบาลสหรัฐใช้ในการคำนวณเพื่อจัดเก็บภาษีที่ว่านี้ออกมา สูตรนี้หลายคนวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากว่าเป็นสูตรที่ตรงกับข้อเท็จจริงมากน้อยแค่ไหน เพราะมีการเอาไปเปรียบเทียบ โดยระบุว่าวิธีการคำนวณอัตราภาษีตอบโต้ที่สหรัฐเรียกเก็บจากประเทศต่างๆเนี่ยดูเหมือนจะเป็นการที่นำตัวเลขอ้างอิงจากข้อมูลของสำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐ แล้วนำเอายอดเกินดุลการค้าที่ประเทศนั้นๆมีต่อสหรัฐ หารด้วยมูลค่าการส่งออกที่ประเทศดังกล่าวส่งไปยังสหรัฐครับ โดยพิจารณาบิดเบือนอัตราแลกเปลี่ยน และกำแพงการค้าที่ไม่ใช่ภาษีรวมอยู่ด้วย ก็จะเป็นสูตรคำนวณภาษีตอบโต้ของประธานาธิบดีทรัมป์ครับ เรายกตัวอย่างเอาสูตรนี้มาแล้วลองใส่ตัวเลขของไทยเข้าไปอย่างที่เห็นหน้าจอนะครับ ว่าปัจจุบันมียอดเกินดุลที่สหรัฐเกินที่ไทยเกินดุลการค้ากับสหรัฐเนี่ย 45,600 ล้าน และมีมูลค่าการนำเข้าสินค้าจากไทย 63,300 ล้าน หารออกมาได้เป็น 72% แล้วประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าตัวเลขนี้เดี๋ยวเขาหั่นครึ่งหนึ่ง ก็จะเป็นตัวเลขประมาณ 37% โดยประมาณพอดีนะครับ โดยทำเนียบขาวก็ให้ตัวเลขนี้ออกมาแล้วมีสูตรการคำนวณที่เชื่อว่าอาจจะเป็นสูตรที่ประธานาธิบดีทรัมป์ใช้ในการคิดภาษีครับ สูตรนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากนะครับว่าเป็นสูตรที่ถูกต้องเหมาะสมในการใช้งานหรือไม่ ได้คำนึงถึงมูลค่าทางเศรษฐกิจตัวเลขเศรษฐกิจที่แท้จริงมากน้อยแค่ไหนครับคำถามที่ตามมาก็คือแล้วเราจะเอายังไงต่อกับเรื่องนี้ในเมื่อสุดท้ายแล้วตัวเลขก็ออกมาที่ 37% นะครับ คือเราจะมองว่า 37% เป็นตัวเลขที่ได้มาโดยชอบไม่ชอบ เป็นสูตรที่เหมาะสมหรือไม่อันนั้นต้องถกเถียงกันไป แต่ตัวเลขออกมาแล้วที่ 37% เราจะเอายังไงต่อ ประธานาธิบดีทรัมป์ตอนแถลงเนี่ยเสนอเลยนะครับ บอกว่าหากประเทศไหนก็ตามไม่ต้องการเผชิญกับอัตราภาษีที่สูงแบบนี้เนี่ยประเทศนั้นๆก็ต้องทำลายอัตราภาษีของตัวเอง ปรับลดกำแพงต่อสินค้าของสหรัฐ ไม่บิดเบือนค่าเงิน พร้อมย้ำว่ามาตรการทางภาษีครั้งนี้จะเป็นการปกป้องประเทศจากใครก็ตามที่อาจจะทำลายเศรษฐกิจอเมริกาครับ เขายังย้ำด้วยนะครับว่าหากธุรกิจไหนต้องการภาษีเป็นศูนย์ก็แค่ย้ายมาผลิตในอเมริกาครับ เพราะที่อเมริกาไม่มีเรื่องภาษีนำเข้า มีคำแนะนำจากดร.พิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัย หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์กลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรหรือว่า KKP โพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับ ระบุเลยว่างานแรกของรัฐบาลคือต้องไปหาก่อนว่า 72% มาจากไหนก็อย่างที่อธิบายไปในเวลาต่อมานะครับว่าดูตัวเลขดูสูตรคำนวณแล้วแปลกๆอยู่เหมือนกัน ดร.พิพัฒน์บอกว่าทรัมป์เล่นคิดว่าไทยเก็บภาษีสินค้าสหรัฐรวมถึงเรื่องที่เป็นกำแพงต่างๆรวมถึงการกีดกันที่อาจจะไม่ใช่เรื่องของภาษีถึง 72% ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วค่าเฉลี่ยภาษีนำเข้าแค่ประมาณ 10% แปลว่าเขาคิดในเรื่องนี้ ในหลายมุมมองมากๆหรือไม่ ก็อาจจะเขียนผิด หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์กลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรยังระบุ3ทางเลือกครับก็คือทางเลือก1ไทยสู้ไปเลยครับสู้แบบแคนาดาสู้แบบยุโรปสู้แบบจีน ทางเลือกที่2ถ้าสู้ไม่ไหว ก็หมอบซะคือไปเจรจาหาทางลงที่สหรัฐพอใจเช่นปรับลดภาษียอมเปิดตลาดไปจนถึงนำเข้าสินค้าจากสหรัฐ หรือไม่ก็เป็นแนวทางที่3คือทนทนไปครับ ทนถ้าเราหาทางออกอะไรไม่ได้ มีความเห็นเพิ่มเติมจากหลายภาคส่วนนะครับเช่นคุณวุฒิไกรลีวีรพันธ์ปลัดกระทรวงพาณิชย์บอกว่าถือว่าตัวเลข 37% เนี่ยเกินความคาดหมายสำหรับไทยนะครับ คือก่อนที่จะมีการบังคับใช้ในวันที่ 9 เมษายนเนี้ย ปลัดกระทรวงพาณิชย์ยืนยันว่าไทยยังมีเวลาในการเจรจาต่อรองได้โดยไทยเนี่ยพร้อมที่จะเจรจาทุกเมื่อรอเพียงให้สหรัฐนัดมาถ้าเดินทางไปไม่ทันก็จะมีทีมไทยแลนด์ที่เป็นเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงวอชิงตันดีซีเป็นหัวหน้าคณะแต่หากมีเวลา เดี๋ยวรัฐมนตรีพาณิชย์จะเป็นหัวหน้าคณะเจรจา โดยในตอนที่ปลัดกระทรวงพาณิชย์เปิดเผย ให้ความเห็นเรื่องนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยตัวเลขยังเป็น 36% ยังไม่มีเอกสารชุดใหม่ที่ชี้ว่าเป็น 37% นะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยถ้าประเมินจาก 36% ใกล้ๆกับ 37% ปัจจุบันปลัดกระทรวงพาณิชย์ระบุว่าตอนแรกเนี่ย ไทยเคยสมมติฐานว่าสหรัฐอาจเก็บภาษีไทยอยู่ที่ 11% คือถ้าสหรัฐเก็บภาษีไทย 11% เนี่ย จะทำให้การส่งออกของไทยได้รับผลกระทบประมาณ 7,000 ถึง 8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วง 1 ปีแต่ทีเนี้ยมัน 36-37% เนี่ย ปลัดกระทรวงพาณิชย์บอกว่าน่าจะเสียหายถึง 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐถ้าไทยไม่ทำอะไรเลย แต่ถ้าเจรจาต่อรองแล้วเป็นผลสำเร็จก็อาจจะไม่เกิดความเสียหายหรือมีความเสียหายลดลงส่วนจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกของไทยในปีนี้ที่ตั้งเป้าขยายตัว 2-3% หรือไม่นั้นคงเป็นเรื่องที่ต้องคำนวณอีกครั้ง ในเวลาต่อมามีการเปิดเผย15สินค้า ที่เป็น 15 สินค้าแรกที่ส่งออกไปสหรัฐมากที่สุดนะครับ ก็มีทั้งโทรศัพท์มือถือชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ยางรถยนต์เซมิคอนดักเตอร์หม้อแปลงไฟฟ้า ชิ้นส่วนอุปกรณ์การพิมพ์ ชิ้นส่วนรถยนต์ อัญมณี เครื่องปรับอากาศ กล้องถ่ายรูป เครื่องปรินเตอร์ วัตถุดิบ อาหารสัตว์ แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ข้าว และตู้เย็นครับ กระทรวงพาณิชย์เสนอนะครับว่าแผนการรับมือของไทยตอนนี้มีอยู่ 2 แนวทางหนึ่งก็คือไทยต้องพิจารณาปรับลดภาษีนำเข้าแต่ละสินค้าลงให้ไม่เกินตัวเลข 36-37% ที่ว่าคาดว่าจะทำให้ผลขาดดุลการค้าระหว่างประเทศสหรัฐกับไทยลดลงประมาณ 3,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ กับข้อ 2 ครับ ไทยนอกจากจะต้อง มีการดำเนินการเรื่องภาษีปรับลดแล้วเนี่ย จะต้องเพิ่มปริมาณสินค้านำเข้าโดยเฉพาะสินค้าเกษตรจากสหรัฐเพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนื้อสัตว์แอลกอฮอล์ถั่วเหลืองเศษเนื้อและเครื่องในไปจนถึงเครื่องบินครับ หลายคนพูดแล้วนะครับว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจภาพรวมจากมาตรการภาษีทรัมป์ที่เกิดขึ้นแล้วอาจทำให้ตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยในปีนี้ โตต่ำกว่า 2% ด้วยครับ น่าตกใจนะครับเป็นตัวเลขที่น่าเป็นห่วงทีเดียวคนที่พูดเรื่องนี้เริ่มมีหลายคนแล้วครับเช่นศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินว่าการที่ไทยโดนภาษี 37% ในวันที่ 9 เมษายนที่จะถึงนี้จะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยคาดว่าขนาดผลกระทบดังกล่าวจะอยู่ที่ 1.0% ของ GDP ก็เลยส่งผลให้ GDP ของปี 2568 คือปีนี้มีแนวโน้มขยายตัวลดลงจากเดิมที่ตั้งหลักเอาไว้ที่ 2.4% ลบไป 1% จากการคาดการณ์จากภาษีทรัมป์จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 1.4% นะครับ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองว่าเศรษฐกิจไทยจะชะลอตัวลงอย่างมากในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ด้วย ศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองว่าภาครัฐควรเร่งสร้างความชัดเจนทั้งข้อเสนอการเจรจาผ่อนปรนเงื่อนไขทางการค้ากับสหรัฐรวมถึงกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนตลอดจนการประเมินผลกระทบและแนวทางเยียวยาภายใต้กรณีต่างๆเพื่อสร้างความมั่นใจต่อนักลงทุนและความเชื่อมั่นต่อภาคธุรกิจและครัวเรือน ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์ Financia Cyrus จำกัดมหาชนคาดว่าภาษีตอบโต้จะส่งผลกระทบต่อภาคการส่งออกของไทยรุนแรงกว่าที่คาดนะครับและอาจนำไปสู่การปรับลด GDP ลงในอนาคตโดยมีโอกาสที่จะเห็นการเติบโตในปีนี้ต่ำกว่า 2% ได้ครับอีกคนหนึ่งครับดร.อมรเทพจาวลาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสำนักวิจัยธนาคาร CIMB ไทยยอมรับนะครับว่าห่วงครับว่ามีโอกาสที่เศรษฐกิจไทยจะโตต่ำกว่า 2% เพราะไทยเราส่งออกสินค้านับเป็น 60% ของ GDP นะครับคือเราส่งออกไปเนี่ยเป็น 60% ของ GDP ประเทศ แล้วใน 60% ที่ว่าเนี่ยเราส่งออกไปสหรัฐเกือบ 20% ของการส่งออกทั้งหมด คำนวณหาค่าเฉลี่ยแล้วการส่งออกสินค้าไปยังสหรัฐของไทยเทียบเท่าเกิน 10% ของ GDP ไทยครับ ก็เป็นข้อกังวลว่าเศรษฐกิจไทยอาจโตไม่ถึง 2% ได้ อีกคนหนึ่งที่ตอกย้ำครับ คือคุณคมสรประกอบผล หัวหน้าศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจและกลยุทธ์ ทิสโก้หรือว่า Tisco ESU เปิดเผยว่าผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยจากอัตราภาษีตอบโต้ที่สหรัฐประกาศกับไทยนั้น Tisco ESU ประเมินว่าจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยค่อนข้างมากที่ราว 1.35 จุด จากปัจจุบันที่คาดว่าเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวได้ 2.8% ก็จะเหลือที่ประมาณ 1.45% นะครับ นี่ยังไม่รวมผลของมาตรการที่รัฐบาลจำเป็นต้องบังคับใช้เพื่อประโยชน์ต่อการเจรจาต่อรอง ไม่ว่าจะเป็นการลดการกีดกันทางการค้า การเปิดเสรีให้กับสินค้าเกษตรของสหรัฐมากขึ้น หรือแม้กระทั่งการเพิ่มโควต้านำเข้าสินค้าจากสหรัฐของหลายประเทศก็อาจส่งผลให้สินค้าไทยเนี่ยที่คล้ายคลึงกับสหรัฐที่ส่งไปประเทศนั้นๆเดิมเนี่ย โดยเฉพาะสินค้าเกษตรถูกลดการนำเข้าขายได้น้อยลงในตลาดต่างประเทศด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีผลกระทบทางอ้อมที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยในระยะข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นแนวโน้มการลงทุนจากต่างชาติที่อาจจะลดลง เนื่องจากอัตราภาษีที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างมากทำให้การตัดสินใจย้ายฐานการผลิต ทำได้ยากขึ้น ต้องไม่ลืมนะครับ ว่ารัฐบาลเคยประกาศตั้งเป้า GDP ประเทศไทยปีนี้ 2568 มองว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะต้องโต 3% แต่จากตัวเลขที่เริ่มมีการประเมินจากหลายสำนักเศรษฐกิจที่เรายกขึ้นมาเมื่อสักครู่ ที่มองว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้ GDP อาจโตต่ำกว่า 2% และอาจต่ำลงไปถึง 1.45% นี่คือต่ำกว่าเป้าหมาย GDP ของรัฐบาลครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ มีท่าทีจากฝ่ายค้านครับ คุณสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคประชาชน ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านมองว่าผลกระทบต่อ GDP ไทยในปี 2568 จะขึ้นอยู่กับผลของการเจรจาด้วยนะครับ จึงขอให้รัฐบาลใช้การเจรจาอย่างเร่งด่วนและรัดกุม เพราะหากไม่ทำอะไรเลย หรือการเจรจาไม่เป็นผลจะกระทบกับมูลค่าการส่งออกรวมมากกว่า 1% ทำให้ GDP อาจหดตัวมากกว่า 1% จนตั้งเป็นเป้าว่าอาจจะต่ำกว่า 2% ได้เช่นกัน แต่หากสามารถเจรจาลดภาษีลงมาได้จากตอนนี้ 37% ใช่ไหมครับ ลดลงเหลือ 25% ก็มีการประเมินนะครับว่า GDP จะลดลงไปแค่ 0.8% แต่ถ้าไปอีกขั้นหนึ่ง สามารถเจรจาลดภาษีลงมาได้ 10% เลย GDP ของเราก็จะลดลงแค่ประมาณ 0.3% เท่านั้นครับ นี่คือมรสุมลูกใหญ่นะครับที่กระทบไทยทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับ ย้ำกันอีกรอบครับทางตรงก็แน่นอนนะครับสินค้าไทยที่ส่งไปในอเมริกาจะถูกเก็บภาษีมากขึ้น ก็จะยิ่งแพงขึ้นสำหรับผู้บริโภคชาวอเมริกัน พอสินค้าไทยที่ส่งไปแพงขึ้น ผู้บริโภคชาวอเมริกันก็อาจจะต้องคิดมากขึ้นในการซื้อ หรืออาจจะมีตัวเปรียบเทียบกับสินค้าในอเมริกาเองที่จะราคาไม่ห่างกันมากขึ้น นี่คือผลกระทบทางตรงที่อาจทำให้ไทยขายของได้น้อยลงในอเมริกา ส่วนผลกระทบทางอ้อมอันนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ ผู้ผลิตชาติอื่นๆ ที่ส่งสินค้าไปอเมริกา แล้วโดนเกมภาษีทรัมป์เช่นกัน หรือแม้กระทั่งผู้บริโภคชาวอเมริกันเอง มีกำลังซื้อลดลงครับ เมื่อมีกำลังซื้อลดลงก็จะส่งผลต่อการจับจ่ายใช้สอย มีผลต่อการจับจ่ายใช้สอยก็จะทำให้เขาหยิบเงินมาจ่ายน้อยลง การหยิบเงินมาจ่ายน้อยลง ก็จะกระทบเป็นวงกว้าง รวมถึงการซื้อของจากไทย หรือแม้กระทั่งการมาเที่ยวเมืองไทยด้วย ซึ่งเรื่องการส่งออก และเรื่องการท่องเที่ยว เป็นกลไกเครื่องยนต์สำคัญในการผลักดันเศรษฐกิจไทยในตอนนี้นะครับสองเครื่องยนต์นี้กำลังได้รับผลกระทบ จากภาษีทรัมป์รอบล่าสุดครับ จับตากันต่อนะครับว่ารัฐบาลจะเอายังไง และเป็นกำลังใจกันนะครับ โดยเฉพาะผู้ประกอบการ SME ปีนี้คงจะเป็นอีกปีที่หนักหน่วงไม่แพ้ปีที่ผ่านมา เอาจริงนะครับ เรายังดูไม่ฟื้น จากวิกฤตโควิด -19 ที่ผ่านมาแล้วหลายปีด้วยซ้ำ เอาเป็นว่าพบกันใหม่ในประเด็นใหญ่ครั้งต่อไปกับ Headline ครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.